แม่ทัพนายกองก่อนที่จะเกษียณเนี่ยเขาได้มีการวางยุทธศาสตร์กูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมาประกาศเอาตอนที่กำลังจะเกษียณกันอีกไม่กี่วันกี่พรุ่งแล้ว ทำไมล่ะเอาก็ผู้บัญชาการทหารอากาศเกษียณค่ะผู้บัญชาการทหารเรือเกษียณค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดเกษียณค่ะพี่ออฟบิ๊กออฟ เพราะฉะนั้นเหลือแต่ผู้บัญชาการทหารบก มีอายุราชการเหลืออีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยสามแม่ทัพในเกษียณหมด รวมทั้งแม่ทัพกุ้งกูด้วยใกล้เกษียณค่ะแต่ทีนี้เนี่ยดิฉันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ก่อนจะเกษียณเนี่ยพวกท่านทั้งสี่ห้าคนเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยพวกท่านจะจารึกอะไรไว้ในประวัติศาสตร์ไหมฮึ ท่านจะจารึกอะไรไว้สักหน่อยไหมฮึ ทำไมล่ะเอาปราสาทตาควายก็ยังไม่ได้คืนมาเลยบ้านน้องจานก็ขยักขย่อกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็นี่ยังไม่นับในพื้นที่จังหวัดตราด ตึกอะไรนั่นน่ะ เออ ก็คาหน้าคาตาอยู่ตรงจังหวัดตราดนั่นน่ะกาสิโนของจังหวัดตราดน่ะสร้างค่อมแผ่นดินไทยอยู่นั่นน่ะ